สวัสดีค่ะ ตะเกียงไฟเปิดไพ่ส่องดวงกลับมาแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะทำนายชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ ประจำช่วง หนึ่ง กุมภาจนถึง สิบห้า กุมภา ดวงจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย ในส่วนของภาพรวมต้องบอกเลยว่าเป็นช่วงที่มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ หรือว่าเป็นช่วงที่ดวงเนี่ยกำลังเติบโตหรือว่ามีความเอ่องอกงามเจริญเติบโตก้าวหน้าสูงสุดเลยก็ว่าได้ เพราะว่าขึ้นมาเป็นราชาถือถ้วยเลยนะคะ บ่งบอกถึงเรื่องทั้งความสำเร็จความอุดมสมบูรณ์ ความมีนะเมตตาทำอะไรก็เป็นที่รักเป็นที่ชื่นชอบของผู้คน ช่วงนี้เรียกได้ว่าเป็นช่วงดวงที่เปิดปังมากๆ เดี๋ยวเราจะไปต่อที่การงานกันว่าดีมากน้อยอย่างไรนะคะ พอมันส่วนที่ด้านการงานเนี่ยต้องบอกเลยว่ายิ่งเป็นการตอกย้ำความสำเร็จเลย เพราะนี่คือไพ่การงานที่ประสบความสำเร็จสูงสุด ต่อให้จะมีอะไรเข้ามา คุณจะสามารถฟันฝ่าและประสบความสำเร็จได้ แปลว่าช่วงนี้การงานคุณก็ปังและโดดเด่นมากๆ ใครที่กำลังมองหางาน มีเกณฑ์จะได้งานใหม่ตามที่ใจต้องการ หรือใครที่กำลังรอการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ก็มีเกณฑ์จะได้ข่าวดีค่ะ บอกได้เลยว่าผลงานเป็นที่ประจักษ์เป็นที่โดดเด่นมากๆนะคะ มาต่อกันที่การเงิน การเงินก็อย่าได้น้อยหน้านะคะ โชว์ขึ้นมาถึงจักรพรรดินีขนาดนี้ แปลว่าค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรายรับรายจ่ายอะไรก็ตามเนี่ย สามารถจัดการทุกอย่างได้อย่างละเอียดละเอียดแล้วก็ราบรื่นแน่นอนนะคะ แล้วก็รอบคอบด้วย เพราะจักรพรรดินีท่านจะหมายถึงคนที่มีความละเอียด มีความรอบคอบ เก่งรอบด้าน และอุดมสมบูรณ์ไม่มีอะไรที่อยู่ในจุดที่จะติดขัดขัดสนนะคะ ต่อให้จะมีในส่วนของค่าใช้จ่ายอะไรก็ตาม การเงินคุณก็จะอยู่ในสภาวะที่โฟลว์นะคะ ปังมาก ด้านโชคลาภมีเกณฑ์มีโชคจากทางไกล หรือถ้ามีการเปลี่ยนแปลง เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรหลายอย่างขึ้นในชีวิตมันจะเป็นตัวที่นำพาไปสู่ความโชคดีหรือเสริมโชคลาภได้นะคะ ถ้าหากจะเป็นการแก้เคสสมมติว่าเฮ้ยช่วง หนึ่งถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ฉันยังไม่ได้มีอะไรเกิดการเปลี่ยนแปลงกับชีวิตฉัน ลองแก้เคสดูเช่น ลองตัดผมทรงใหม่นะคะ ทำอะไรใหม่ๆ ปรับเปลี่ยนมุมห้องนะคะ หรือว่าปรับเปลี่ยน layout ภายในบ้าน ปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยดู ก็อาจจะเป็นอะไรที่ช่วยเสริมให้เข้ากับสิ่งนี้ จะมีการดึงดูดโชคลาภโชคดีเข้ามาได้ค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้าง ในส่วนของความรักนะคะ ใครที่เป็นคนโสดก็มีเกณฑ์ที่จะสมหวังหรือว่าได้เจอใครเข้ามา แต่ในขณะเดียวกันมีเล็กๆนะคะ คนที่เข้ามาอาจจะเป็นคนที่มีความเอาแต่ใจหรือว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่เรารู้สึกว่าไม่ชอบไม่ไหว มีในเรื่องของเอ่อ toxic นิดๆนะคะ ก็ดูว่าสามารถปรับได้ไหม เป็นอันตรายหรือเปล่า ถ้าดูแล้วเราไม่สามารถที่จะปรับ relationship นี้ได้ อย่าปล่อยไปต่อนะ ไม่อย่างนั้นจะเป็น toxic relationship มันอาจจะเป็นสิ่งที่ไม่ดีในอนาคต ก็ให้ค่อยๆดูไปนะคะ ใครที่เป็นคนมีคู่โชว์ขึ้นมาว่าอาจจะมีช่วงง้องอนเอาแต่ใจนะคะ อย่าเกิดอีโก้กันให้มากนัก ให้ค่อยๆคุยกันปรับความเข้าใจกัน ถ้าไม่คุยเอาแต่ตั้งแง่หรือว่ามีอีโก้ต่อกันเนี่ย มันจะทำให้ความสัมพันธ์แย่ลงได้นะคะ ค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาต่อที่ด้านสุขภาพนะคะ หรือว่าเรื่องราวที่แม่หมออยากจะฝากเตือนให้กับทุกคนก็แล้วกัน จริงๆ ถ้าด้านสุขภาพเนี่ย จริงๆ เป็นด้านที่ดีนะคะสำหรับไพ่ของชาวลัคนาราศีมังกรก็โชว์ขึ้นมาว่าค่อนข้างที่จะอุดมสมบูรณ์ดีนะคะ ใครที่อยู่ในจุดที่รอการตั้งครรภ์มีเกณฑ์ที่จะสมหวังมีการมีบุตรมีลูกได้เหมือนกันนะคะ แต่เรื่องราวที่อยากจะให้ระวังก็คืออยู่บนความไม่ประมาทนะคะ ในเรื่องของการเดินทางและในเรื่องของคนนะคะ สภาพแวดล้อมหรือใครก็ตามที่เราต้องดิวต้องเจรจาด้วยมีเกณฑ์ที่อาจจะเจอการโดนหลอกโดนโกงทรยศหักหลัง อีกทั้งให้ระมัดระวังมิจฉาชีพด้วยนะ